สวัสดีครับ ครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เกษตรก้าวหน้า 5G นะครับ พ่อน้องพัดวันนี้ ได้มาติดตาม เจ้า Caterpillar 312D นะครับ วันนี้ ออกงานวันแรกนะครับ คือ ทีมงานชอธนวัฒน์ ครับได้ถอยรถมาใหม่เนาะ เป็นเจ้า Caterpillar 312D นะครับ ได้มีการบวงสรวง บูชาแม่ย่านางหรือว่าเอาฤกษ์เอาชัยในการ เส้น เขาเรียกว่า ผูกแขนนะครับเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับวันนี้ เป็น โอกาสเนาะวันแรกของการ มาเจอกับเจ้าซีรีส์700นะครับฮีโน่เนาะ สำหรับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับของเจ้า Caterpillar 312D นะครับ ซึ่งได้เอามาจาก บางนาแทรคเตอร์นะครับ อันนี้ ราคาเงินสดนะครับของเสี่ยธวัฒน์ นะ ราคา เกือบ18 แสนนะครับ1,780,000โอ้8 1,800,000นะเกือบ1,800,000ว่างั้นเนาะ สำหรับข้อมูล เจ้า Cat 312D นะครับใช้เครื่อง C42 นะ เขาเรียกว่า C4.2 นะครับ กำลังแรงม้าอยู่ที่90แรงนะครับ90แรงนะ เป็น เครื่องคอมมอนเรลนะครับ อัตราการเร่งรอบนะครับ 1,800 รอบนะต่อนาทีนะครับต่อวินาทีเนาะ แล้วก็ส่วนน้ำหนัก อยู่ที่13 ตันนะครับพี่น้องเนาะถือว่าใหญ่นะครับ ปุ้งกีนี่เขาจัด มาใหญ่นะครับเป็น 0.65 นะครับเจ้านี้เนาะ สำหรับการทำงานก็ ให้เห็นไปแล้วนะครับคล่องตัวนะเป็นรถขนาดกลางที่ ค่อนข้างจะคล่องตัวนะวันนี้ สำหรับ ใบแท็กนะครับใบแท็กอยู่ที่70 เซนนะ roller 6ตัวนะครับ แล้วก็มีแคเรีย1ตัวนะครับด้านบนเนาะ ก็ถือว่า เป็นรถที่ขนาดกลางที่ ทำงานคล่องตัวนะครับ เมื่อกี้ก็ตักไปประมาณ5ปุ้งกี่นะครับ วันนี้มาทำงานวันแรกนะครับก็คาดว่าประมาณ50-60 เที่ยวเขาว่างั้นเนาะ เพราะว่าเป็นการเอาดินเจ้าของดินนะครับ ไปใส่บ้านนะครับที่เขายกใหม่เนาะ เครื่องเงียบนะครับโอ้ใหม่เครื่องเงียบเนาะ คันนี้มีจอหลังด้วยนะครับมีจอหลังด้วยเนาะ มีจอหลังแล้วก็ไฟ ด้านหน้านะเดี๋ยวให้ดูโฉมหน่อย เป็น ไฟสองหลอดใหญ่เลยนะครับเป็นไฟโคมไฟเนาะ ส่อง เป็นเจ้ากระบอกดำนะครับขนาดใหญ่เนาะ สำหรับ บางนาแทรกเตอร์นะครับก็ได้เชื่อมนะที่รองพักรองเท้าด้วยนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือว่า แผงกั้น กิ่งไม้ เศษหินนะครับชนกระจกด้วยเนาะ ถือว่าเป็น รุ่นที่เขาเสริมมา สวยงามนะครับตาม เอกลักษณ์ของ แคทนะครับว่า แข็งแรงโฉบเฉี่ยวนะครับรุ่นนี้เนาะ ชั่วโมงทำงานนะครับอยู่ที่ วันนั้นที่ไปดูนะครับ 3,900 ชั่วโมงนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน ฤกษ์งามยามดีนะครับ ชาวบ้านเขามีการยกบ้านกันแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ น้ำกำลังลดนะครับ พื้นนาแถวอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่ยังลงไม่ได้นะครับลงยากมากเนาะ ลงยากมากนะ เพราะว่า น้ำกำลังลดนะครับปีนี้นะ อยากให้ดูภาพรวมทั่วไปนะครับ สำหรับ ภาพรวมทั่วไปแล้วครับแล้วก็มีเสริมด้วยนะครับ แผ่นเหล็กนะ เชื่อมนอกเชื่อมในนะครับ ป้องกันการอ้าของ ล้อนำนะ เดี๋ยวนี้เขา มีการเชื่อมนะ คล้ายๆกันหมดนะครับรถที่เอามาแล้วก็มีการ บิ้วใหม่เนาะไม่ว่าแต่เรื่องสีหรือว่าทุกอย่างนะครับ มันก็จะมีเสริมขึ้นมาเนาะ เสริมเหล็กนะเหล็กเส้น เชื่อมนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับใช้กันไปยาวๆเนาะ ทีมงานชอธนวัฒน์ของเรานะครับ ท่านใดที่มีความสนใจนะอยาก ให้ทีมงานชอธนวัฒน์นะครับ ไปทำงานไม่ว่าแต่เรื่องการขุด โคกหนองนาเนาะขุดสระ หรือว่าถมที่ ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เกษตรก้าวหน้า 5G นะ หรือว่า 097 342 9763 ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะติดต่อประสานงานให้เนาะ เป็นน้องชายนะครับเป็นน้องชาย แล้วก็ท่านใดต้องการ ให้เกษตรก้าวหน้า 5G ไปช่วย รีวิวนะหรือว่าถ่าย ลงช่องนะครับ หรือว่าต้องการขายนะ รถ แบ็คโฮหรือว่ารถขุดต้องการขายก็ติดต่อ เกษตรก้าวหน้า 5G ได้นะครับจะเป็นสื่อ ในการที่จะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ นะครับท่านใดที่ต้องการขายหรือว่าใครต้องการอยากได้รถใหม่ นะ รถมือสอง นะ ปรึกษาหารือได้นะครับ กับช่องเกษตรก้าวหน้า 5G เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับโอกาสต่อไปเนาะ ในการรีวิวรถ เจ้าแมวดำ นะ Caterpillar 312D นะครับคันนี้เนาะ เป็นวันแรกในการทำงานของทีมงานชอธนวัฒน์นะครับใช้สติกเกอร์ 313D2 GC นะ แต่ รถเป็น 312D นะครับตามแผ่นเพจเนาะ น้ำหนักปฏิบัติการนะครับ 1,304 13,000 เนาะ13 ตัน 400 กิโลนะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็ยัง ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพ่อน้องพัดไม่เน้นเรื่อง ข้อมูลเนาะ เน้นการทำงานก็ว่าไปเนาะ มีอะไรต้องการ คอมเมนต์หรือว่า ติชมช่องนะครับ ก็ช่วย ติชมได้เลยเนาะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ เกษตรก้าวหน้า 5G ของเรานะครับเอาไว้เจอกัน อย่าลืมนะครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูก 097-342-9763 พ่อน้องพัดนะครับเกษตรก้าวหน้า 5G สำหรับวันนี้สวัสดีครับ